วันนี้ผมจะมา add เพื่อนยูทูบเบอร์ห้าสิบ คนใน Roblox นะครับ และในตอนสุดท้ายนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ายูทูบเบอร์คนไหนนั้น add ผมมากันนะครับ เริ่มกันที่คนแรกครับพชาวนทุเพ ต่อไปครับคนที่ สอง ลุงพี แล้วคนต่อไปนะครับเรียวบอยระยำ แล้วก็เราจะมา add เขากันนะครับ แต่เสียดายผม message ข้อความไปหาเขาไม่ได้ ไม่งั้นผมจะพิมพ์ไปว่ามวยมีหลายยกคนต่อไปนะครับ Glitter Channel add ไปเลย และคนต่อไปนะครับยูทูบเบอร์ที่เกลือในเกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า มากที่สุดนะครับ Thanks for watching add ไปเลย และคนต่อไปนะครับเบคิลาเมอร์มากด add เขากันครับ ต่อไปครับ The ซี ซิถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Roblox แล้วนะครับ แต่เขาเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์ที่ดังมาจาก Roblox ได้นะครับงั้นผมจะ add เขา แต่เท่าที่สังเกตมานะครับยูทูบเบอร์แต่ละคนผม message ไปไม่ได้เลยนะครับใน Roblox ก็ฝากเปิดด้วยหน่อยนะครับผมจะได้ message ไปถึงเขาได้ คนต่อไปนะครับมาโอคุมะผมก็ add ไปเลยครับ แล้วก็กดไลค์โปรไฟล์เขาด้วยนะครับ ต่อไปนะครับช่องอย่างเอวาเกมนะครับก็ add ไปเลย ต่อไปนะครับช่องอย่างเดคุงแคสเตอร์ทีวีนะซึ่งตอนก่อนเขาก็ทำเกี่ยวกับอิลูมินาตินะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาลงเกี่ยวกับพวก วี อาร์ Chat แล้วนะครับ ซึ่งเราก็ add ไปเลยครับมันคนต่อไปนะครับ ที่เป็นเจ้าของช่องอย่างซิลโลแห่งบอลน้ำมัน เอ็กซ์ ดี นะครับแล้วเราก็จะ add ไปเลย แล้วก็ follow เขาด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามา follow เขาเนี่ยก็จะสามารถจอยเกมตามเขาไปได้ด้วยนะครับ และต่อไปนะครับช่องอย่าง Sunface Overlord นะครับ ซึ่งช่องนี้นะครับตอนก่อนเขาก็ทำเกี่ยวกับการวาดรูปในเกมอย่าง Pixel Painter นะครับ แต่ในสมัยนี้นะครับเขาก็ลงแต่ Roblox แล้วนะครับ ผมก็เลยจะนับเป็นยูทูบเบอร์ Roblox นะครับ แล้วผมก็ add เลยครับ แล้วก็มารอเขารับ add กันนะครับ ต่อไปนะครับอย่างชานาคุง ซึ่งช่องนี้ก็เคยมีเรื่องถึงขั้นจะไปต่อยกับเลียวบ่อย ที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้เคยไปออกรายการของฝั่งนักกอล์ฟด้วยนะครับ เหมือนกับเลียวบ่อย ซึ่งผมพูดมาขนาดนี้นะครับก็ต้อง add เขาไปเลยแหละครับ แล้วก็ไปเข้ากลุ่มเขาด้วยนะครับโหมาขนาดนี้ละซื้อเสื้อได้ไหมไม่มีตังค์ต่อไปนะครับ ช่องอย่างข้าว เอ็กซ์ ดี นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ออนไลน์อยู่ด้วยนะครับ แต่เขาก็ยังไม่ได้เล่นเกมนะครับนั้นผมก็ add ไปเลยครับไปไปที่คนต่อไป คนต่อไปนะครับ ชื่อช่องชื่อว่า Roblox Base นะครับ แล้วก็ add ไปเลย แต่ทำไมตอนผมอัดคลิปแม่งไม่มีใครออนเลยวะแต่ว่าช่างมันเถอะครับไปคนต่อไปดีกว่า ก็มากันที่คนต่อไปนะครับ อย่างช่อง Stroker นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ add กันไปนะครับเมื่อไหร่จะครบห้าสิบคนวะ แล้วเราก็ไปกันต่อ ต่อไปนะครับผมจะมา add ช่องอย่างต้อตอบิโดกันนะครับแล้วก็ add ไปเลยเออแล้วคนต่อไปกันนะครับ อย่างต่อเนื่องนายว่าแต่ทำไมชื่อเขามีเลขเก้าอยู่ใช่ไหมช่างมันเถอะครับกด add เข้าไปเลย ช่องต่อไปนะครับ Almond Bond ซึ่งเราก็จะกด add ไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะ follow เขาด้วยนะครับ เพราะใน about เขาแนะนำให้กด follow นะครับ ก็อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าอาจจะไม่มียูทูบเบอร์บางคนก็คือยูทูบเบอร์คนนั้นเขาเพื่อนเต็มนะครับ หรือผมหารหัส Roblox เขาไม่เจอ แล้วก็คนต่อไปนะครับ X ออมสกลินนะครับ แล้วเราก็จะ add กันไปเลย ถึงแม้ว่าเพื่อนเขาจะเต็มนะครับ แต่ผมว่าเขาก็น่าจะ add ผมมานะครับ ก็เขาเคยคอมเมนต์มาในช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็กำลังจะทำคลิปใหม่กับเขาด้วยนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้นะครับ แล้วไปกันที่คนต่อไป ต่อไปนะครับ ช่องอย่างลิงกิ้งคือช่องเขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำเกี่ยวกับเกม Roblox หรอกครับ แต่ผมชอบสไตล์การทำคลิปของเขานะครับ แล้วก็เขาเหลือเพื่อนว่างแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมจะ add เข้าไป ต่อไปครับ Laslo ก็ add ไปเถอะครับ เดี๋ยวผมเข้ากลุ่มเลย เข้าไปเลย ไอ้น้อง ส่วนตังค์ซื้อเสื้อยังไม่มีเหมือนเดิม งั้นไปกันต่อ ช่องต่อไปนะครับ อย่างช่อง n e g r i t H นะครับแล้วเราก็จะ add กันไปนะครับ แต่ช่องนี้แตกต่างจากช่องอื่นหน่อยนะครับ ก็คือผมจอยเกมเข้าไปได้ ซึ่งเราจะมาลองจอยด้วยกันนะครับเข้าไม่ได้ครับ ต่อไปนะครับช่องอย่าง Bad Form ก็ add กันไปเลย และคนต่อไปนะครับ N M A X ที วี นะครับเราก็จะ add เขาไปเลยนะครับ แต่ก่อนจะ add เขานะครับเขาเขียนไว้ตรง about นะครับว่ารับ add แต่คนรู้จักนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็ add เขาไปอยู่ดีนะครับเผื่อเขารับ add มานะครับแล้วมาดูกันที่คนต่อไปดีกว่านะครับอย่างปริวัติจริงผมเห็นก่อนหน้านี้เขาก็มีดราม่านะครับแต่ก็ช่างมันเถอะเราก็ add เข้าไปนะครับแล้วก็ไปคนต่อไปเลยครับต่อไปนะครับเราก็จะมา add ช่องอย่าง c l o t Kingner กันนะครับแล้วเราก็ add กันไปเลยต่อไปนะครับ Pixel เราก็ add กันไปเลย ต่อไปนะครับช่องอย่างซีซ่าเราก็ add ไปเลย ซึ่งตอนนี้เขาก็เล่นเกมอยู่นะครับแต่ผมก็จอยไม่ได้ และต่อไปนะครับช่องอย่าง No Channel เราก็ add กันไปเลย แล้วก็ผมเห็นว่าเขามีกลุ่มด้วยนะครับ ก็คือกลุ่มนี้ Nerd Studio ซึ่งในกลุ่มนี้เขาก็ได้ทำเกมนี้มาด้วยนะ Magic Battleground ซึ่งผมจะลองเข้าไปลองเล่นกันดูนะครับ ซึ่งผมเข้าไม่ได้ฮะเขาบอกว่าต้องมี tester ก่อน ซึ่ง tester ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ซึ่งดูจาก Robux ผมแล้วไม่มีตังค์ครับแต่ผมกดไลค์ไว้ follow favorite ไว้เลยต่อไปที่คนต่อไปเลยกันเลยครับ ต่อไปนะครับช่องอย่างทัชชัย L ซึ่งช่องนี้เขาจะทำเกี่ยวกับแอนิเมชันนะครับเรา add ไปเลยแล้วก็กดไลค์เขาด้วยนะครับเพราะโปรไฟล์เขาสวย ต่อไปนะครับ ซี ซีหรือเซียเซียนี่แหละครับผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะเราก็ add กันไปเลยครับ ต่อไปนะครับแป้งบอย Channel เราก็ add เข้าไปเลย ต่อไปนะครับช่องอย่างดิวทีวีเราก็ add กันไปเลยนะครับต่อไปนะครับช่องอย่างมิยูมะนะครับต่อไปนะครับช่องอย่าง Dash Tap Thai หรือ Tap Thai นะครับแล้วก็ add กันไปเลยต่อไปนะครับ Winlocker Channel หรือ ดับเบิลยู เค ซี นะครับแล้วเราก็ add กันไปเลยและต่อไปนะครับช่องอย่าง Joseph นะครับซึ่งเพื่อนเขาเต็มแล้วแต่ผมก็ยัง add เข้าไปนะครับแล้วก็สามารถจอยเกมเขาไปด้วยนะครับเราก็ลองจอยตามกันไปดู อย่าบอกว่าเมื่อกี้ผมลืมเปิดไมค์นะครับแต่ผมก็เข้ามาในเซิร์ฟที่คุณโจเซฟไว้อยู่นะครับเนี่ยแล้วก็เกมนี้จะเป็นเกมแนว Elevator นะครับให้ลงลิฟต์ไปเรื่อยๆไม่ค่อยมีอะไร มันจะหนีผีมั้งหรือไม่ก็ทำ quest อะไรสักอย่างนี่แหละครับแล้วเจอเบอร์เกอร์แมนเดี๋ยวนี่แม่งด่านสามพันแปดนี่หว่าลองไปสำรวจดูหน่อยแต่มันไม่สามารถหยิบของจะเหมือนสามพันแปดได้นะครับไปที่ยูทูบเบอร์คนต่อไปดีกว่านะครับต่อไปนะครับช่องอย่างเก้าห้าเก้าแปดทีวีนะครับแล้วเราก็ add กันไปเลยนะครับแล้วต่อไปนะครับช่องอย่างแสนคุงแล้วเราก็ add กันไปเลย ต่อไปนะครับช่องอย่างโอมอุบหรืออนุโอมหรือโอมห้าห้าห้าทีเอนะครับแล้วแต่จะเรียกแล้วเราก็จะ add เขาไปเลยนะครับต่อไปนะครับช่องอย่างลิกไทม์เราก็ add เขาไปเลยต่อไปนะครับเดฟโตล็อกเราก็ add เขาไปเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเห็นเขาทำ YouTube แล้วนะครับผมว่าเขาน่าจะติดเรียนหรือไม่ค่อยว่างนะครับแล้วไปที่คนต่อไปดีกว่าครับต่อไปนะครับช่องอย่างไมเดนซึ่งช่องนี้จะทำเกี่ยวกับเกมอย่าง Untitled Boxing Game นะครับแล้วเราก็ add เขาไปเลยนะก็ช่องต่อไปนะครับอย่างช่อง King Non เค ดี นะครับแล้วเราก็ add เขาไปเลยนะครับต่อไปนะครับช่องอย่างเจมไมแล้วเราก็ add เข้าไปเลยนะครับและต่อไปนะครับคุณอากูมาโทรีนะครับแล้วเราก็ add เขาไปเลยนะครับแล้วก็อีก สาม คนเราก็จะจบ challenge นี้แล้วนะครับก็ไปดูกันที่คนต่อไปเลยครับต่อไปนะครับคนที่ สี่สิบแปด อย่างช่อง Parking Lot นะครับแล้วเราก็ add เขาไปเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ สอง คนแล้วนะครับก็จะจบแล้วนะครับเออเราไปดูกันต่อและต่อไปนะครับก็ช่องอย่างลุงโป้งหรือลุงโป้ง Official นะครับแล้วเราก็ add เขาไปเลยครับแล้วเราไปดูคนสุดท้ายกันครับก็มาถึงยูทูบเบอร์คนสุดท้ายนะครับที่ผมกำลังเห็นเขา live stream อยู่นะครับผมก็เลยเข้าไปใน stream เขานะครับแล้วก็ ไปถามขอชื่อเขาใน Roblox นะครับแล้วมาดูกันว่าจะเป็นไง
Two thousand years later.
ซึ่งเขาไม่ตอบครับผมก็อยากบอกนะครับว่าในคลิปนี้คุณแอดกิสครับมา add ผมหน่อยครับไม่ก็ส่งชื่อมานะครับจะได้ไป add นะครับแล้วคนสุดท้ายครับแจ็คกี้ชาแนลหรือหมอแจ็คนั่นแหละครับเราก็จะ add เขาเลยครับและในเมื่อเป็นคนสุดท้ายแล้วเนี่ยผมจะไปซื้อเสื้อเขาด้วยนะครับผมจะซื้อเสื้อนี้นะครับเก้า Robux ส่วนเสื้อในชีวิตจริงเนี่ยผมดูแล้วน่าจะไม่มีตังค์นะครับคนที่ผมเห็นพิมพ์ในคอมเมนต์เยอะเหลือเกินพี่แป้งครับคือผมก็ไม่ได้ลืมหรอกแต่ผมหารหัส Roblox เขาไม่เจอซึ่งตอนเนี้ยผมไปหาเขาเจอแล้วก็คือรหัสนี้ซึ่งผมจะ add เขาไปเลยต่อไปนะครับจินคุงคือผมเห็นเขาพิมพ์มาในเมนต์ผมก็เลย add เขานะครับแล้วเราก็จะ add เขาไปเลยต่อไปนะครับช่องเซเซอร์ผมเห็นเขาเม้นต์มาในช่องเหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะ add เขาไปเลยนะครับต่อไปนะครับ เอ็นไซแอนบูทีวีนะครับผมก็เห็นเขาเม้นต์มาในช่องเหมือนกันนะครับแล้วผมก็จะ add เขาเลยนะครับแล้วก็คนต่อไปนะครับมีคนคอมเมนต์มาว่าพี่ข่อยผมก็เลยลงไป search ดูนะครับก็ขึ้นช่องนี้มาซึ่งผมก็ไปหารหัส Roblox เขาจนเจอนะครับแล้วผมจะ add เขาไปเลยคนต่อไปนะครับก็ได้มีคนขอมาอีกเยอะมากเลยนะครับก็คืออีดิตี้ครับซึ่งระหว่างผมกำลังเข้าไปดูในช่อง YouTube เขาเพื่อหารหัสเขานะครับผมก็ได้ไปเจอโพสต์ชุมพลโพสต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่ารหัสเขาโดน delete แล้วครับแล้วกูจะ add ใครวะแต่ไม่เป็นไรครับผมก็ขอแสดงความเสียใจย้อนหลังสิบเดือนที่แล้วนะครับผมเพิ่งเห็นจริงๆเนี่ยไปที่คนต่อไปเลยครับต่อไปนะครับคุณโอบิโตะทีวีคนนี้ผมก็หามาจากในเมนต์เหมือนกันนะครับต่อไปนะครับจากคอมเมนต์น้องคนนี้เขาบอกว่าพี่ลืม add โลบิกี้บูไดมอนด์เคโออีดิตี้และโอเว่นคิงดอมครับโอ้โหมากันแบบจัดหนักจัดเต็มขี้แตกเลยเดียวก็เดี๋ยวผมไปไล่ add กันนะครับก็มาที่คนแรกครับโลบิกี้โลบิกี้ครับผม add ไปแล้วนะครับฝาก add ผมมาด้วยนะครับแล้วก็ในคลิปนี้มีพี่แล้วนะครับไม่ต้องมาพิมพ์ว่าคลิปนี้ไม่มีกูนะครับในคลิปนี้มีแล้วนะครับฝากไป add กันด้วยนะครับไม่งั้นผมจะ แล้วคนที่สองครับบูไดมอนด์เคโอก็จะมาที่คนต่อไปอย่างโอเว่นคิงดอมและระหว่างผมกำลังเลื่อนเมนต์ผมก็ได้เจอเมนต์นี้อยากให้พี่ลอง add คนที่เป็น star โปรแกรมทั้งหมดแล้วก็มีคนตอบมาว่าอุ้ยตั้งหกร้อยกว่าคนเลยนะคงไม่ไหวอีอะซึ่งรอดูท้ายคลิปครับเดี๋ยวผมจะไป add แน่มาดูที่คนต่อไปดีกว่าครับซิลเซอร์เกอร์แล้วก็คนนี้เลยครับเตยซีเฮต่อไปครับเอวาเกมเมอร์และต่อไปครับคนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับกับช่องนูเปอร์และระหว่างผมกำลังหายูทูบเบอร์อยู่นั้นก็ได้มี member ในช่องผมมาช่วยนะครับซึ่งคุณสามารถสมัครได้นะครับเขาได้หามาสี่คนนะครับคนแรกกินงายคนที่สองใจร้าวคนที่สามไกงิดคนที่สี่ไอบาร์เบอร์ช่องต่อไปกันเลยนะครับซีโร่คุงนะครับวันนี้เขาพิมพ์มาในคอมเมนต์ช่องผมเหมือนกันนะครับผมก็ add เขาไปเลยนะครับต่อไปนะครับคือมีคนในดิสมาขอว่าให้ไป add พี่อันนะครับผมก็เลยลอง search แล้วผมก็ไปเจอช่องนี้ครับเดือนเกมแล้วก็ผมจะ add เขาไปเลยครับไปที่คนต่อไปครับแบบช่องเขาหุงนะครับต่อไปนะครับช่อง is Dream หรือทีมงานพิคชานะครับแล้วเราก็จะ add กันไปเลยต่อไปนะครับเชลันเชอร์คือเหมือนช่องนี้เขาจะเลิกทำ YouTube ไปแล้วนะครับหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ไปที่คนต่อไปดีกว่าต่อไปครับโนติสคุงเดี๋ยวนี้ช่องนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปแล้วนะครับแต่ตอนเด็กๆผมก็ชอบดูช่องนี้มากเลยนะครับต่อไปนะครับช่องภูบูช่องนี้ผมชอบกันต่อแล้วกันนะคลิปของเขา มากๆนะครับคือสไตล์คล้ายๆกับพวก ซี บี หรือซิมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมแนะนำช่องนี้มากเลยครับเรามาหาดูกันได้นะครับแล้วก็จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ถามไปว่ารหัสของ X g เขาชื่อว่าอะไรนะครับก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า X g เขาใช้รหัส X หนึ่งหนึ่งสองสี่นะครับแล้วผมก็ไปเจอขอบคุณน้องนะมากๆนะครับผมก็จะได้ add เข้าไปนะครับเนื่องจากผมไม่มียูทูบเบอร์ไทยที่จะไป add แล้วนะครับผมก็เลยมาหา add ในวิดีโอสตาร์โปรแกรมของ Roblox นะครับก็เดี๋ยวผมจะจอยกลุ่มด้วยนะครับเผื่อเขาจะรับก็มาที่คนแรกครับ It's just Nicholas คนที่สองครับเป็นฟิจิทีวีแล้วผมก็จะลองสุ่มไปนะครับแล้วก็หายูทูบเบอร์โดยเฉพาะคนนี้เลย Q Inc Q I N C แล้วเราก็หาเพิ่มนะครับหน้าคนนี้เหมือนหน้าพ่อเลยอ๋อ add เลยคนนี้ผมหาคนที่ออนไลน์อยู่เดียวเฮ้ยเนี่ยโอ้เล่นเกมอยู่ด้วยเพื่อนเต็มแต่ add ไปหน่อยแล้วก็จอยเกมตามมาด้วยเอาไม่ได้ครับโอ้โหยูทูบเบอร์คนนี้อวตารหล่อเท่มากอย่างนี้ก็ต้อง add เลยเอ้ยเล่นเกมอยู่ด้วยเล่นเกมอยู่อย่างนี้ผมก็ add เลยผมมีช่อง YouTube ด้วยทำเกี่ยวกับ Blox Fruits นะเรียกกัปตันคนนี้เขาเป็นกัปตันมากัปตันครับพี่โอ้ add เลยอย่างเงี้ยโอ้โหกัปตันด้วยคิงลูฟี่อ่ะโอ้ add เลยก็เป็นคนฟิลิปปินส์ด้วยไอ้คนนี้ผมรู้จักเนี่ยเขาเล่นเกมแนวฟาร์มเยอะเกมแนว simulator โอ้โหอวตารคนนี้ลอยได้ด้วยอันนี้ต้อง add เลยโอ้โหมันนุ่มด้วย add เหมือนกันหาคนต่อไปคนนี้นาวคุณชื่อก็คุณ add ไปเหมือนกันโอ้โหคนนี้กำลังเล่นเกมอยู่ซะด้วยก็ต้อง add ไปเลยแต่ไม่เปิดให้เข้าไปเล่นด้วยเฮ้ยเฟดดี้ฟาสเบร์ add เลยเฮ้ย ซี บี ซี บี ซี บี แล้วก็ add เลยเฮ้ยออสการ์ออสการ์นี่ผมชอบดูเล่น Phantom Force ทีเลนทิกผมเห็นคนขอประวัติคนนี้มามาเยอะมากเลยนะครับในคอมเมนต์ก็ add เลยครับผมจะทำไหมไม่ไอ้ดีวีคนนี้เล่นไอซ์แลนด์แล้วก็ลำแบบได้สวยมากๆครับก็ add ไปเลยต่อไปนะครับคนที่สี่สิบห้า No Data ผมไม่รู้ว่าช่องอะไร add ไปจอยตามเกมด้วยด้วยจอยตามไปไม่ได้เหมือนเดิมฮะต่อไปครับเดวิดบาสกี้บางคนอาจจะไม่รู้นะครับเจ้าของ Roblox เขาก็มีช่อง YouTube นะครับแล้วนี่ก็รหัสเขานะครับจริงเขามีรหัสหนึ่งนะครับแต่ผมหาไม่เจอแล้วผม add เขาไปเลยต่อไปครับช่อง Denis Daily นะครับแล้วเราก็ add เขาไปเลยต่อไปก็ฟามิงโกผม add เขาไปเลยนะครับแล้วผมก็ message ไปหาเขาด้วยนะครับไอ้ฟามิงโกอันนี้คือผมพิมพ์เป็นครั้งที่สองนะครับเพราะครั้งแรกไฟล์มันพังฉันอยากจะบอกคุณว่า please add ฉันใน Roblox please ช่องของฉันชื่อ Ssshhz นายสามารถพิมพ์ได้ใน YouTube ฉันจะให้คุณ Robux แล้วคุณ add ฉันเหมือนกับเควีก็คือเควีนะครับเขาได้ add ฟามิงโกไปแล้วฟามิงโกได้รับ add นะครับแล้วเขาก็ไปซื้อเสื้อให้ฟามิงโกนะครับของตอบแทนเหมือนกับการซื้อเสื้อให้ผมนะครับลิงก์อยู่ใต้ description เนื้อหาขอร้องก็เซเลยต่อไปนะครับคลิกครับแล้ว add เข้าไปเลยผมก็ follow เข้าไปเลยแล้วก็ message เข้าไปด้วยเฮ้ยนี่คือข้อความข้อที่สองถึงคุณคลิกครับฉันต้องการคุณนะคุณฉันใน Roblox ฉันจะให้คุณยศยูทูบเบอร์ใน Discord หน้าหยิบ please ช่องฉันชื่อ Ssshhz ในคลิปวิดีโอใหม่จะมีคุณอยู่ในนั้นทำไมตกใจ subject YouTubing ส่งมาเลยตอบมาหน่อยนะครับ คีครับผมเข้าใจว่าคุณอาจจะไม่เข้าใจภาษาไทยนะครับ แต่คุณสามารถใช้ ChatGPT ได้ครับ แล้วมาที่คนสุดท้ายกันดีกว่าครับ กับ Corner ทรี ดี คนนี้ผมชอบดูเขาตอนที่ผมจะไปหาของฟรีใน Roblox นะครับแล้วผมก็ add เขาเลยกดไลค์ด้วยมา follow เขาด้วย เขามีทวิตเตอร์ด้วยนะครับแล้วผมกดติดตามไปแล้วด้วย มาที่คนแรกกันเลยครับชนวัฒน์คนที่สองครับวินนี่ไทยแลนด์ เอฟ เอ็กซ์ ต่อไปครับมิตตี้ ซี เอ็ม คนที่สี่โลกิบิกส์คนที่ห้าครับ Easy Boy คนที่หกครับ Darkman ที วี ศูนย์ศูนย์เก้า คนที่เจ็ดครับ ดี เอส ซี คนที่แปดครับพลาบสันดี คนที่เก้าครับชาร์กี้และเขาก็เล่นเกมอยู่นะครับจอยไปเลย ซึ่งผมก็ได้เข้าเกมมาแล้ว แต่ผมไม่เจอเขาในเซิร์ฟนะครับดังนั้นไปคนต่อไป คนที่สิบครับแทงเกอร์คนที่สิบเอ็ดฟันฮอสแมนคนที่สิบสองฟันฮอสเคสันคนที่สิบสามคอดินโยคนที่สิบสี่เซฟคนที่สิบห้าฮิโดร คนที่สิบหกดาชาคนที่เจ็ดเคลซี่อันนาคนที่สิบแปดเดอะโดเนโตซู คนที่สิบเก้าดากอนคนที่สิบโอลิกส์คนที่ยี่สิบเอ็ดครับนาวีเอ็กเฟลมคนที่ยี่สิบสองลีลาบ็อกซี่คนที่ยี่สิบสามทูเรซิสคนที่ยี่สิบสี่เจนนี่พังเกอร์คนที่ยี่สิบห้าโจฮันวอสโทรคนที่ยี่สิบหกดันเต้ฟิลคนที่ยี่สิบเจ็ดเบบี้นักกี้อเล็กเซียคนที่ยี่สิบแปดจูเลียนคนที่ยี่สิบเก้าชาคาไลเต้คนที่สามสิบไบรอันแม็กคนที่สามสิบเอ็ดเดรกทากอสคนที่สามสิบสองลูน่าปอโดศูนย์ศูนย์คนที่สามสิบสาม สามเก้าเจชิคนที่สามสิบสี่ชิซุยเอ็กไอคนที่สามสิบห้าลาน่าเรย์คนที่สามสิบหกฮูสเทรดคนที่สามสิบเจ็ดคริปซิตี้คนที่สามสิบแปดอาริโซคนที่สามสิบเก้าทีอาร์สามสามคนที่สี่สิบรุปตี้คนที่สี่สิบเอ็ดสโปรคทริสคนที่สี่สิบสองชูลี่เมซิงคนที่สี่สิบสามคาร่าพิโซคนที่สี่สิบสี่ฟาบิสติสตา วาย ที คนที่สี่สิบห้า ไอ พี ซี โอ คนที่สี่สิบหกเครเนอร์คนที่สี่สิบเจ็ดอลาสกาคนที่สี่สิบแปดพิชชี่เล็กซี่คนที่สี่สิบเก้าคายเดอะสเก็ตบอร์เดอร์และคนที่ห้าสิบไทเลอร์คนที่ห้าแพนด้าเลมอนทายคนที่ห้าสิบสองปอตี้คนที่ห้าสิบสามเดินดีคนที่ห้าสิบสี่สตาร์โค้ดนำซึ่งผมจอยเกมเขาไม่ได้ด้วยซึ่งเซิร์ฟมันเต็มฮะคนที่ห้าสิบห้าโฟลตี้คนที่ห้าสิบหกเท็ดบ้าคนที่ห้าสิบเจ็ดวันนิลาคนที่ห้าสิบแปดนานโดคนที่ห้าสิบเก้าโปรเจกต์สุพรีมคนที่หกสิบซายี่คนที่หกสิบเอ็ดเดอะแคสเปรอสอิงคนที่สิบสองโพล่าคลับคนที่หกสิบสามมัดคนที่หกสิบสี่ วี ทู Play คนที่หกสิบห้าออสตี้เบอรี่คนที่หกสิบหก Inception Charm คนที่หกสิบเจ็ด Ally Games คนที่หกสิบแปดโลนิออนคนที่หกสิบเก้า Ango Chini คนที่เจ็ดสิบ Judy Cutie คนที่เจ็ดสิบเอ็ด Mammy Blocks คนที่เจ็ดสิบสอง Love Sunny คนที่เจ็ดสิบสาม Star Code Trap คนที่เจ็ดสิบสี่ Seda คนที่เจ็ดสิบห้า Lay คนที่เจ็ดสิบหก มิสเตอร์ Stanley คนที่เจ็ดสิบเจ็ด Arotix คนที่เจ็ดสิบแปด Lami Roblox คนที่เจ็ดสิบเก้า Star Code Dexter ซึ่งเขาเล่นเกมอยู่เหมือนกัน
A few moments later.
ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันกับ Dexter นะครับ ซึ่งผมจะ add เขาในเซิร์ฟเลยนะ ซึ่งนี่นะครับหลักฐานเป็นยูทูบเบอร์จริงนะครับ มี Star Code แบบนี้ ซึ่งผมจะลอง trade เขาไปดูนะ ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่า ซึ่งเขาไม่รับ trade นะครับ ไปดูคนที่ไปดูที่คนต่อไปดีกว่าครับ และคนที่ แปดสิบ ครับ เค ที เอ็กซ์ แล้วคนที่ แปดสิบเอ็ด ครับมา Data Tata คนที่ แปดสิบสอง ลามาม่าบีคนที่ แปดสิบสาม มิสเตอร์บีคนที่ แปดสิบสี่ กาบีคนที่ แปดสิบห้า ปาป้าบีคนที่ แปดสิบหก ดีไอโกคนที่ แปดสิบเจ็ด Star Code เลนจาซึ่งเขาก็เล่นเกมเหมือนกันนะครับ ผมก็เข้ากันไปเลย ซึ่งผมจอยตามเขาไปไม่ได้นะครับ และคนที่ แปดสิ แปด เววาคนที่ แปดสิบเก้า ลาโจเอ็นและคนที่ เก้าสิบ แอมเบอร์ซึ่งตอนนี้ผมติดปัญหานะครับ ผม send friend request ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาคนนี้แทนนะครับ คนที่ เก้าสิบเอ็ด Star คนที่ เก้าสิบสอง Robots คนที่ เก้าสิบสาม Panda ซึ่งก็จอยเกมตามไปได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมก็จะจอยตามไปเลย
A few moments later.
ซึ่งตอนนี้เขาก็น่าจะเล่น Rise of Nation อยู่นะครับ แต่ผมหาเซิร์ฟเขาไม่เจอ น่าจะอยู่สักเซิร์ฟหนึ่งในนี้แหละครับดังนั้นไปที่คนต่อไปกันดีกว่า คนที่ เก้าสิบสี่ Sunny X Misty คนที่ เก้าสิบห้า Luz คนที่ เก้าสิบหก e v o r i o n คนที่ เก้าสิบเจ็ด S L Vigo คนที่ เก้าสิบแปด b i s a Memoria คนที่ เก้าสิบเก้า Lily ที วี และคนที่ หนึ่งร้อย หก เนื่องจากคลิปมันสั้นไปนะครับ ผมก็เลย add ยูทูบเบอร์เพิ่มนะครับ ก็มีช่องต่อมวันไนท์ บี ดี แซด วาย นะครับ ซึ่งผมจอยเกมไปได้ เข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟก็ไม่ได้มีเขาอยู่ในนั้นนะ มีแค่ปู่อยู่ในเซิร์ฟนะครับ ไม่รู้มานั่งทำอะไรเนี่ย ผมทักถามกัน ปู่มาทำอะไร เอา เอ เอฟ เค ด้วย นี่ผมเต้นดีกว่า แล้วไปที่คนต่อไปกันครับ คนต่อไปครับ Signature ก็ add กันเลย คนต่อไปครับบิวปกรณ์ และคนต่อไปครับที่ผมหาเจอมาได้เป็นคนสุดท้ายนะครับโมโนแอค
Two thousand years later.
และหลังจากที่ได้รอเวลามาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ได้มียูทูบเบอร์ที่ add ผมมานะครับ นั่นก็คือ X o m แท็บไทยวิลล็อกเกอร์ N M X ที วี นากุมาโทลี่ N ไซแอนบลูทีวี อนุโอม เซเซอร์ โรบิกี้ แอดกีสุดหล่อแห่งบ่อน้ำมัน เอ็กซ์ ดี กริตเตอร์ชาแนล มิสเตอร์อัครเดชโอกิบิกซึ่งภารกิจในคลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ ก็คือการที่ผมจะเป็นเพื่อนกับยูทูบเบอร์นะครับ ส่วนถ้าใครอยากให้ผมไป add เพื่อนกับคนอื่นๆอีกในอนาคตนะครับ สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับ ก็ฝากเข้ากลุ่มผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับ